บางคนนะครับ ไปไสก็บ่อดตาย ไปไสก็บ่มีคนซัง ไปไสมีแต่ผู้ฮัก บางคนไปไสก็เข้าหมู่บ่ได้ แม่นจั่งใดก็ซ่าง เข้าหมู่บ่ได้ แม้กระทั่งคำเว้าคำจายังเว้าแหกบ้านแหกคอกไป ความคิดจั่งซี้ก็เป็นความคิดที่ต่าง คิดบ่คือบ้านคือเมือง มีนะครับ คือคนคิดจั่งซั้นมี ไม่ต้องว่าคนละพ่อละแม่นะ แม้กระทั่งว่าพ่อแม่เดียวกันยังคิดบ่คือกัน สวัสดีครับ เช้ามื้อนี้นะครับ วันที่ 23 แล้วล่ะเนาะ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 แล้วนะครับ เบื้องหลังของสาวมินตากำลังถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวนะครับ อยู่จั่งซี้ล่ะ การใช้ชีวิตของเฮา คู่รักไทยลาวนะครับ เดี๋ยวเราเฮ็ดแล้ว เราถ่ายคลิปจบ เฮาค่อยมานั่งกินข้าวกันนะครับผม สวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีอีกรอบนะครับผม พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัยครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อ อันนี้นึ่งหัวปลา คนมักกินแต่หัว ถ่ายคลิปใดก็กินแต่หัว <laughs> แล้วก็มีผักกาด ผักกาด อันนี้ผักกาดขาว อันนี้หัวกะหล่ำ
ครับ
นี่ แจ่ว กินกับข้าวเหนียว
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดกเป็นแจ่วปลาแดกน้ำ มันแจ่วปลาแดกตอนนะ
มาจวดๆ นำกันนะครับผม กินข้าวเว้ากันนะครับ กินข้าวไป คุยกันไป
อันนี้เอาตั้ง
เอามาตั้ง
ข้างล่างเนาะ
เช้าๆ มื้อนี้บรรยากาศอึมครึมนะครับ ครึมๆ มันเขาคือจั่งติดมือ หึ มันคือจั่งส่งเป็นติดมือเนาะบาดนี้เนาะ คือบ่ได้ไปเล่นดิน
ลองซิมน้ำแจ่วมันดู
หัวปลานะครับ เป็นหัวปลานิล ว้าว
อันนี้มันต้องได้เป็นแบบนี้
ข้างมัน
กินหัวได้แต่หัว หัวอีหลี ช่วงหนึ่งนะ เฮากินแต่อันปลาดุกนะ รู้สึกว่าเป็นจั่งใด
กินปลาดุกช่วงผักไส่ ช่วงนั้นเนาะ กินปลาดุกดุนะครับ
วินบ่
เหมือนกับว่ามื้อเว้นมื้อ แล้วมาเห็นคลิปคลิปหนึ่งว่าระวังในช่วงนี้ ถ้างดกินปลาได้ เพราะว่าปลามันเหมือนกับว่ามันจะติดเชื้อมาจากอิหยังอะ มาทางเมืองจีนนะครับ ที่เป็นปลาน้ำโขงนะครับ ที่มันมากับน้ำ ถ้าเป็นปลาดุกที่มีบาดมีแผลหรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะครับ มันจะมีโรคอันใดหนึ่งขึ้นมา เราก็กินแล้วก็ทำให้เฮาปวดหัววิงเวียน หรือว่าเป็นอิหยังจักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจำบ่ได้ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันอันตราย เป็นช่วงที่เฮากินบักอย่างคักเลยนะครับ เหมือนกับวิงเวียนจริงๆ นะครับ ช่วงนั้น แต่ว่าตอนนี้หายแล้วล่ะ
ลูกชายข้อยก็กินบ่ได้ปลาดุก
ความดันบ่
แม่น
ผู้ใดมีความดันอะ กินบ่ได้
เรากินแล้วมันวินหัวว่าซั่น
กินได้อยู่ แต่ว่ามีอาการ
ถ้ามื้อใดเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดปลาดุกกินนะว่าวินหัว สงสัยร่างกายอันมันบ่รับ
การอยู่การกินของเด็กน้อยนะครับ มันบ่คือผู้ใหญ่ หรือว่าผู้ใหญ่บางคนในช่วงเป็นเด็กน้อยก็คือกันนะครับ ลางคนนี่จนใหญ่เป็นสาวแล้วค่อยกินเผ็ดได้ก็มี ผู้ลางคนกินเผ็ดได้ตั้งแต่ย่างเป็น
คือลูกข้อยแต่ละคนน่ะสอนกินตั้งแต่น้อยแล้ว กินเผ็ดเนาะ
ผู้ลางคนนี่ ประเภทใบไม้ ประเภทผัก ประเภทหยังเนี่ย บ่กินเลยเด้
ถ้าเฮาบ่สอนกินเนาะ ถ้าเพิ่นใหญ่มากินบ่เป็น
คือจั่งใบเตยเนี่ย ก็กิน มีแต่ไข่ ไข่ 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 เป็นหยังคือกินแต่ไข่ เอาอย่างอื่นให้กินมันบ่กินอีหลีนะครับ บ่แม่นว่าขี้ถี่ บ่แม่นว่าแพง บ่อยากสอนกินเด้ แต่ว่ามันบ่ยอมเอาเข้าปากเลย ตั้งแต่ซุมื้อเฮ็ดข้าวผัด หรือว่าเฮ็ดอาหารที่มีต้นหอมต้นหยังอะ ใบไม้ มันสิเขี่ยออกซะก่อน ถือว่าเป็นคนที่อาภัพนะครับ บ่รู้จักกินของแซ่บ ก็อยากให้กิน แต่ว่ามันบ่กินนะครับ
พุทธวันกินอยู่บ่
ภูตะวันเนี่ย ภูตะวันภูพิงกินตั้งแต่น้อย
อืม
ความเอาใจใส่เหรอเนาะครับพี่น้อง
อืม
เด็กน้อยเนี่ยก็คือว่าพ่อแม่สอนนั่นล่ะ
อืม
พ่อแม่ต้องสอนต้องเอาใจใส่เนี่ย บางคนก็เลี้ยงลูก รังแกพ่อแม่รังแกฉัน
อืม
บางคนก็ เลี้ยงลูกแบบว่าให้เป็น คนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ ไปไสก็บ่อดตาย
อืม
บางคนนะครับไปไสก็บ่อดตายไปไสก็บ่มีคนซัง ไปไสมีแต่ผู้ฮัก บางคนไปไสก็เข้าหมู่บ่ได้ แม่นจั่งใดก็ช่างเข้าหมู่บ่ได้ แม้กระทั่งคำเว้าคำจายังเว้าแหกบ้านแหกคอกไป ความคิดจั่งซี้ก็เป็นความคิดที่ต่าง คิดบ่คือบ้านคือเมืองมีนะครับคือคน คิดจั่งซั้นมี ไม่ต้องว่าคนละพ่อละแม่เลยแม้กระทั่งว่าพ่อแม่เดียวกันยังคิดบ่คือกัน
อืม
ยกตัวอย่างครับคือจั่งผมกับน้องสาวผมนี่ล่ะ
อืม
หรือพี่ภายในพี่น้องของ ผมทั้งเบิดเนี่ยลูกเกิดมานำกัน7คนจะมีอยู่ คนที่แตกออกก็คือคิดไม่เหมือนกัน นะครับ เอาแล้วก็โอ้ยชีวิตเขาเนาะ จนสิเฒ่าแล้วนะครับ จนสิเฒ่าแล้วยังบ่ทันได้มีเรือนอยู่
คือจั่งเรากินแบบนี้มันก็ยังอันนั้น
มีผักมีหญ้าหาผักหาหญ้ามากินต้องเป็นคนที่กินผักเป็น กินผักเป็นมันก็จะได้คุณค่าทางอาหารเข้าไปด้วย บ่แม่นแต่ละมื้อกินให้อิ่มอยู่รอดมันก็อยู่ได้เหมือนกันเด้กินให้อิ่มอยู่รอด คือจั่งเขาเจ้า อยู่ทางชนเผ่าชนหยังเนาะ
อืม
เขาเจ้ากินง่าย
อืม
คือจั่งอีหล่าน้อยนะครับออกตัวไว้ก่อนนะครับที่อีหล่าน้อย มานั่ง กินข้าวกับแม่มันน่ะหลานเนาะครับ เป็นหยังเขาว่าเป็นหยังจั่งค่อยบ่ ทอดไข่ให้หลานก็ ยอมรับว่าบ่ได้ซื้อมากักตุนไว้อีหลีเนาะช่วงที่มันหมดพอดีเนาะครับ
แม่น
แม่นว่าเลยหัดลูกบ่
แม่นว่าตั้งว่าอยากหัดให้ลูกกิน
อยากหัดให้ลูกกินก็คือบ่แม่นตั้งหัดจานแรกนะครับก็คือเขากินแบบนั้นมา
จั่งซี้นะ หัดมาตั้งกินแบบ
ชินแล้วนะครับ
แม่นกินแบบนี้มาตลอดเลย
คือเขากินข้าวกับน้ำมาจนชินแล้ว ไม่ต้องไปหากับข้าว ขอแต่ว่ามีข้าวนะครับ ก็ยังชนเผ่าของมินตา หรือว่าในชีวิตของมินตาที่เคยผ่านมานี่ก็คือ
เคยกินอยู่ กินข้าวกับน้ำแบบนี้
ขอแต่ว่ามีข้าวเนาะ ขอแต่ว่าให้ในเฮือนเนี่ยมีข้าว
แม่น แม่น อย่างน้อยๆ ก็เอาให้บ่ขาดข้าว เรื่องว่ากับข้าวเนี่ย บ่มีก็มีข้าวกินกับน้ำก็ได้
กินกับน้ำได้
มันก็อิ่มแล้ว
นี่คือการเอาตัวรอดนะครับ แม่น กินเพื่ออยู่รอด
ขอแต่มีข้าว อย่าให้ข้าวขาด แต่ว่าเว้าพื้นเรื่องข้าวน่ะ บ่เคยขาด บ่เคยอดข้าว
เพราะว่ามีนาเฮ็ดนาเนาะ
แม่น
พ่อแม่ก็พาเฮ็ดนามา
บ่เคยอดข้าว แต่ว่าก็บ่ตาย
ว่าเพิ่นว่ากับข้าวนี่บ่มี เคยกินข้าวกับน้ำก็คือกินมาประจำ
กิน ลางเทื่อก็ถ้าว่ากินข้าวเหนียวเนาะ บ่มีกับข้าว มันก็ตำแจ่ว ตำแจ่วก็คือแจ่วแบบหมากพริกดิบเนาะ หมากพริกดิบเอาไปจี่มาแล้วก็
มาตำ
ตำใส่หัวกระเทียมอีหยังก็
ใส่เกลือ
เออ ใส่เกลือก็จ้ำจ้ำจ้ำกินแล้วก็แล้วไป
บ่มีฮอด บ่กินฮอดปลาแดกซ้ำ ปลาแดก ปลาร้าบ่มีซ้ำ
มีแต่ว่าบ่กิน มีแต่ว่าบ่กิน เคยผ่านมาแล้ว ชีวิตน่ะ มันเป็นมาจั่งใด ผ่านมาหมดแล้วล่ะ
อันนี้คือการเอาตัวรอดนะครับ
แม่น
การกินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
แม่น คือแต่กี้น่ะ กินแนวใดกินได้เบิดล่ะ
การที่ปรับตัวเข้าสังคม
ขอแต่มีข้าวกิน
การที่เรียนรู้นะครับ มันอยู่ที่การเรียนรู้ บ่มีเรียนรู้ คนเคยอยู่ในถ้ำก็สิอยู่ในถ้ำตลอดไป บ่ยอมโผล่หัวออกมาจากถ้ำ คันแม่นเต่าก็บ่ยอมโผล่หัวออกมาจากกระดองจั่งซั้น มันก็เข้าบ้านเข้าเมืองเขาบ่ได้นะครับ คือจั่งผมเว้าในตอนแรกว่า สำหรับคนที่เข้าสังคมได้ไปไหนก็ไม่อดตาย ไปไสก็บ่มีคนซังนะครับ อยู่จั่งใดก็อยู่ได้ แบบใดอยู่ได้เบิด สำหรับบางคนนะครับ อยู่ไสก็อยู่บ่ได้ ปรับตัวไม่ได้นะครับ เขาพยายามจะไม่ปรับเลย คือกูเคยอยู่แบบนี้ก็อยู่คือเก่านี่ล่ะ กูก็อยู่จั่งซี้มาของกูเด้ บ้านกูอยู่จั่งซี้เด้ ก็คือบ่ยอมศึกษาน่ะ คันแม่นภาษาบ้านผมก็สิเอิ้นว่าปึกนะครับ คือปึก คำว่าปึกนี่คือจั่งมันได้มาตั้งแต่ช่วงที่เข้าโรงเรียนพุ้นนี่ นักเรียนห้องผมนี่ 30 กว่าคน เนาะ ใช้อีกรอบหนึ่ง สิมีผู้สอบได้ที่หนึ่ง คะแนนก็อย่างผมเนี่ย ออกมาคะแนน 100% ผมจะได้ อย่างน้อยๆ เนี่ย ผมจะได้ 99 คะแนน คือผมตอบถูกหมด การทำข้อสอบนะครับ แล้วจะมีอีกผู้หนึ่งที่ลากลาหมู่ คะแนน 100 คน คะแนน 100 คะแนน จะได้ไม่เกิน 20 คะแนนจั่งซี้ ก็คือ IQ ไอเดียอิหยังต่างๆ ของแต่ละคนน่ะมันต่างกัน เราจะมาวัดที่รูปร่างหน้าตาไม่ได้ มันต้องวัดที่ในความรู้สึกนึกคิด ก็คือในสมองของเขา เขารับได้แค่ไหนนะครับ คือบางคนเกิดมาก็อาการครบ มีหู ตา อิหยัง แขนขาปกติเบิดซุอย่าง แต่ว่าสมองพิการ ความรู้ไม่ทันเขา จั่งซี้คือหลานผมนะครับ ก็หมอประเมินแล้วก็เหมือนกับว่าจะให้เป็นเด็กพิการจั่งซี้นะครับ พิการทางสมองก็คือสมองมันไม่รับข้อมูล 6 ปี 7 ปี 7 ปีกว่าแล้วยังไม่รู้เรื่อง เฮ็ดอิหยังบ่รู้เรื่องนะครับ อ่ะ กรรมไผกรรมมัน ถ้ามีความสุขได้ก็คือยอมรับความจริงนั่นล่ะ เรายอมรับความจริง อยู่กับสภาพความเป็นจริง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบ่ได้เป็นไปตามที่เฮาคิดไว้ดอกนะครับ
นานมากที่บ่ได้กินผักกะหล่ำนึ่งแบบนี้ <laughs> เนาะ มันก็หวานเนาะ
มันก็เป็นผักพื้นบ้านที่มีกินอยู่ เป็นผักที่อยู่คู่ตลาด แล้วแต่ว่าเราจะรู้จักกินบ่ รู้จักเอามาประยุกต์บ่ ทุกอย่างสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ตลอดนะครับผม เราต้องรู้จักประยุกต์ในการใช้ชีวิต รู้จักพลิกแพลงอะนะ พลิกแพลง บ่แม่นเคยอยู่จั่งใด เคยกินจั่งใด กูสิบ่ยอมปรับปรุงตัวเจ้าของ บ่ยอมให้เข้าบ้านเข้าเมืองเขาได้นี่ มันเมื่อยนี่ครับ มันยอมรับว่าเมื่อย
โอ้ย
ยิ่งคนที่พูดคนละภาษานะครับ เว้าภาษา คุยกันบ่รู้เรื่องเนี่ย มันเมื่อยสำหรับผู้ลากนะครับ ก็คือให้ผู้ที่ลากเนี่ยต้องลงทุนลากอย่างเดียว โดยที่เขาไม่ยอมเดินเนี่ย ก็คันแม่นภาษาสุภาษิตเพิ่นก็ว่า มือไม่พายเอาเท้าราน้ำนั่นล่ะ ลากมันก็ลากยาก ส่ำลากไม้ไผ่ทางปลายนั่นล่ะ คันแม่นเข็นครกก็ส่ำเหมือนกับว่าเข็นครกขึ้นเขานั่นแหละ ความยากเนาะครับ ความยากความเมื่อยก็คือ แทนที่ว่าเราถือกระตุ้นแล้วมันจะไปด้วยความราบรื่น แต่นี่บ่ได้ไปด้วยความราบรื่น ซ้ำบ่หนำมาลากอีกต่างหาก มันก็เมื่อยนะครับ ในการใช้ชีวิต ผู้ที่เพิ่นเป็นตับเป็นบี เล็กๆน้อยๆก็รู้จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ จะทำยังไงเนาะถึงจะได้ตังค์ใช้ ทำไงเนาะถึงจะได้มีเงิน ทำยังไงเนาะแต่ไม่ได้รบกวนพ่อแม่ แล้วก็คิดขึ้นมา ถ้าเขาเนี่ย ทำยังไงเนาะจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ให้พ่อแม่ได้สบาย พ่อแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก อันนั้นคือความคิดที่คนที่มีความคิดที่ดี แต่ในอีกความคิดหนึ่ง ว่ากูมีพ่อแม่ให้ขอเงิน ก็คือจั่งชีวิตของผมที่เผชิญอยู่ตอนนี้แหละครับ ผู้หนึ่งไปได้ดี แต่ว่าผู้หนึ่งเนี่ย ต้อง
มันเป็นลูกน้อย
มันต้อง เราต้องดูแลลูกไปตลอดนะครับ เราต้องดูแลเขานะครับ ถึงจะอยู่แก่ในวัยเกษียณ แต่ต้องดูแลนะครับ
แล้วก็คือจั่งเฮาถ่ายคลิป ถ่ายยูทูบ เฮาก็ถ่ายแต่อยู่แบบนี้เนาะ มันก็คือว่าหั้นแหละ
มันก็คือเป็นจังหวะ เป็นโอกาสของเฮา เฮาบ่มีจังหวะที่จะไปถ่ายคือเพิ่น คันแม่นคือพี่น้องเบิ่งผมอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็คือมือสมัครเล่นจริงๆ ถึงจะถ่ายมานาน แต่ว่าในผลงานที่ออกไปก็คือเป็นแค่มือสมัครเล่นนั่นแหละ เขาเจ้าไปถ่ายที่ว่าคลิปได้เป็นล้านเป็นล้านน่ะ มีนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าทุ่มเท ทุ่มเทลงทุน แล้วก็มีคอนเทนต์ มีอิหยังวาดไว้อยู่ในใจของเขาเจ้า มีความสามารถของเขาเจ้านั่นล่ะ ที่ว่าจะเอาอิหยังมาสู่คนเบิ่ง ไปซะจัก 3 วัน 4 วันต่อหนึ่งคลิป อาทิตย์หนึ่งต่อหนึ่งคลิปจั่งซี้ แต่เป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับ แต่เป็นคลิปที่มีคุณภาพ แต่ละคลิปก็ลงทุนนะครับ ลงทุนบ่แม่นน้อยๆนะครับ สำหรับการลงทุนที่จะเฮ็ดคลิปเนี่ย <coughs> ลงทุนบ่แม่นน้อยๆ ใช้ทุนแบบมากๆเลย ซึ่งเฮาบ่สามารถที่เฮ็ดได้ ก็คือยูทูบเบอร์ไป ยูทูบเบอร์ไปที่คำชะโนดเช่นกัน มีแม่ค้าแผงลอตเตอรี่มาหุ้มนะครับ อ่ะ สรุปแล้วก็ห้าใบนี่เท่าไหร่ อ่ะ 700 ได้ไหม 700 ผู้นั้นก็เห็นคนซื้อก็หุ้มมาหุ้มมา แกก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
เอาคนละชุดเอามาให้ผมเลยไม่เลขอะไรก็ช่างเถอะเอาชุด5ใบเนี่ยชุดละ700เนี่ยมา เอาทุกคนกำพี่นะครับ สรุปแล้วเท่าไหร่40กว่าชุด
44ชุด
ของแม่ค้าที่แม่ค้าไปขายลอตเตอรี่ แค่ไปแค่นั้นนะครับยังบ่จบเนี่ยยังบ่เบิดอีกแค่ในจุดนั้นน่ะ44คนที่เขาจะไปทำมาหากิน
เราซื้อจุดแรกก็หลายใบแล้ว
แล้วมานี่ เราจ่ายเลยแต่ขอราคาเดียวกันโอนไปจ่ายก็30,000กว่าบาทแล้วก็เอาลอตเตอรี่นะไปแจกคนแล้วก็บ่หวังที่เอานั่นหรอก นะครับ
ข้อยยังมานั่งลุ้นอยู่เอ้า เราต้องถูกสักใบสักหนึ่งมันบ่แม่นเพิ่นเอาไปแจก <laughs> อือ
แต่ว่าไปแจ กคนเบิด แต่ก็เป็นภาพลักษณ์นะครับเป็นภาพลักษณ์ของคำชะโนดว่า
แต่
ในการหุ่มนะครับ
อืม
ในการหุ่มเป็น ภาพที่ไม่สวยงาม
อืม
เป็นภาพที่ไม่สวยงามก็คือ
แม่น
มันต้อง ให้ลูกค้า
สมัครใจซื้อ
แจ้งสมัครใจที่จะซื้อบ่แม่นว่าไปยัดเยียด
แม่น เออ
นะครับบ่
ก็คือจั่งมื้อนั้นเราไปก็จั่งซั้นน่ะซื้อแล้วผู้นี้ผู้นี้ก็เดมาเดมา <chuckles> บักหลายๆ <coughs>
มันเป็นการบ่ดีก็คงจะเป็นการจัดระเบียบมาอยู่ดอกนะครับทาง
อืม
คณะกรรมการเห็นโพสต์อยู่นะครับว่า จะต้องจัดระเบียบ
อืม
ในจุดที่เราไปขายเนี่ยก็เป็นจุดที่อยู่นอกวัดอยู่ในวัดในจุด ที่ นอกเขตของคณะกรรมการที่จะไปดูแลนะครับ
อืม
แต่ว่าเข้าไปนะครับคำชะโนดเอาผมขอแจ้งผมขอบอกพี่น้องที่บ่ทันได้เคยไปนะครับ เข้าไปเปิดเข้าไปประตูเขาจะควักควักควักเข้าไปนะครับ ตัวนั้นจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ให้จอดรถนะครับ
แม่น
ไม่เขาไม่ได้จัด เขาจัดนั่นแหละนะครับเขาจัดที่ให้เราจอดนั่นแหละ
แต่เพิ่นกวก
เขาจะแนะนำไปเขาควักควักควักไปพอดีรถแล่นไปเว้อหาช่องจอดโบกถอยโบกยังให้ย่างดีเรียบร้อยเปิดประตูแล้วก็
อา ลอตเตอรี่
ขาย
ขายพลู
มีเป็นหมากเป็นผู้อันนี้เป็นมาไล่ไปไหว้ปู่ไหว้ย่ายังสิริมงคลเนี่ยเขาจะ เอาไปเพื่อเปิดประตูออกมาแล้วเขาจะต้อง ให้คนคิดว่า เขามาบริการให้ที่จอดรถซื้อนำเขาซะก็คือประมาณนี้นะครับคือคนที่ขาย
อืม
นะครับเป็นคนที่ไปขายหมากขายผู้บุรีหรือว่าขายลอตเตอรี่ที่ไปโบกให้เราจอดนะครับ
แต่ก่อนเราไปเราก็บ่รู้เราก็ไปไกล
แต่ก่อนผมก็เคยเข้าไปคือกันนะครับผมเจอด้วยตัวเอง
บัดนี้เราก็รู้โอ้ มันบ่แม่นเราต้องสมัครใจเราไปหาหม้องจอดเอง
แล้วที่นี่เฮาไปดูแล้วเฮารู้จักหม่องจอดก็คือไปจอด
ด้านหลัง
ได้จอดใกล้ด้วยนะครับ
แม่น
ได้จอดใกล้ๆเลยนะครับเฮาก็ไปเลาะเบิ่งก่อนว่ามีที่จอดไหมถ้ามีก็จอดไม่มีก็อ้อมใหม่ก็ได้นะครับ
ลางคนก็ตั้งแต่พี้ประตูพู้นน่ะ ย่างมาไกลๆ
เขาจะตั้งโบกให้จอดหนึ่งอยู่ประตูพี้ตั้งแต่แถวทางเข้าเลย แล้วเราก็เดินไปนะครับ เขาโบกเพื่ออะไร ให้เราจอดได้แบบปลอดภัยนั่นแหละ แต่เขาต้องการที่จะขายนะครับ เป็นการ
มันก็ดีอยู่ดอกที่เพิ่นโบกเนาะ
เป็นการเฮ็ดหาอยู่หากินนะครับ ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก แต่ว่าเป็นการหาอยู่หากิน แต่ก็เป็นแมงรำคาญ เป็นแมงขี้นากก่อกวน ความรำคาญไหม ก็มีความรำคาญอยู่นะครับ ก็คือแทนที่ว่าบางที่ว่าจะไปใจใส ใจศรัทธาแล้วไป แล้วก็จะไปไหว้พระด้วยใจที่ปลอดโปร่งแต่นั้นก็อีหยังอะ
ปลอดโปร่ง
แมงขี้นากมาก่อกวนกัน เอ้ย พี่น้องรู้จักแมงขี้นากบ่ ที่เฮาเข้าป่าแล้วมันมีแมงมากวน มีนำหูนำตาเนี่ย นั่นล่ะ มันก็เลยเป็นการบ่ดีนะครับ เอาแค่นี้ก่อน
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
นะครับผม จั่งค่อยคุยกันใหม่สำหรับเช้ามื้อนี้
เจอกันคลิปต่อไป
อ่ะ ขอฝากนำอีกแหน่จักหน่อย คือผมเบิ่งยูทูบนะครับ เข้าไปเบิ่ง ไปเจอผลงานเก่าๆ ของตัวเอง เป็นผลงานที่ผมนี่ได้ร่วมผลิตกับเพิ่นนะครับ ตั้งแต่สมัยปี พ.ศ. 2540 มาหาประมาณปี 2547 นะครับ ที่ผมไปอยู่ห้องบันทึกเสียงสำนักงานหมอลำ สยามธุรกิจบันเทิง จังหวัดขอนแก่น ของหัวหน้าวิเชียร รอดชมพูนะครับ ข้างทีวีช่อง 4 ขอนแก่นเก่านะครับ แถวๆ บึงแก่นนคร ถนนนิกรสำราญนะครับ เลยหน้าเฟอร์รี่ไปถนนกลางเมือง เลี้ยวซ้ายไปทางบึงแก่นนครนะครับผม ผมไปอยู่หั่นอยู่ 7 ปีนะครับ ผมไปอยู่หั่น 7 ปี ผมก็ได้ความรู้ความหยัง ห้องบันทึกเสียงห้องแรกเนี่ยที่ผมเข้าไป ผมไปเก็บเกี่ยวความรู้ เพิ่นก็มอบความรู้ความหยัง ถือว่าเป็นอาจารย์คนแรกของผมนะครับ ที่สอนผมในด้านนี้เนาะ เป็นการเสียง บันทึกเสียง อีดิทเสียง มิกซ์เสียงหยังต่างๆ ตั้งแต่สมัยอัดใส่ม้วนเทป ม้วนเทปอันคือจั่งม้วนหนังคุยลุยคุยลุยนะ จนว่ามาถึงอัดลงคอม ถ่ายวิดีโอที่เป็นม้วนนะครับ ถ่ายวิดีโอที่เป็นม้วนใหญ่ๆ นะครับ จนว่ามาฮอดม้วนไฮ 8 ม้วนส่ำฝ่ามือ แล้วก็มาม้วนดิจิตอลทีวีส่ำกับไม้ขีด ดิจิตอลม้วน DV นะครับ ก็จนมาสู่ยุค HD นะครับ ผมไปซึ่งรู้ ในการเรียนรู้ในการถ่ายทำตัดต่ออีหยังต่างๆ นะครับ ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของเพิ่น อ่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณ พอดีผมก็เลยไปเปิดเห็นนะครับ ผลงานที่ผมเคยทำ เคยถ่าย เคยตัดต่อ เคยอีหยังต่างๆ ที่เคยบันทึกเสียงอีหยังต่างๆ เป็นหมอร้องหมอลำ หรือเป็น MV อิหยังต่างๆ ผมก็สิพยายามนะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ซอยเบิ่งกันแหน่เด้อครับผม ถึงจะเป็นการโหลดจาก YouTube นี่แหละนะครับ โหลดจากช่องของเขาเจ้าที่เขาเจ้าลงไว้ แล้วก็คงจะไม่หมดไม่ครบหรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอามาจากมาสเตอร์ มันเป็นคุณภาพ ก็คือเป็นคุณภาพ VCD นะครับ บ่แม่น DVD เด้